ข้อคิดหนุนใจ
โดยไดแอน นีล แมทธิว สดุดีบทที่ 147 ข้อที่ 11 แต่พระยาเวห์ทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์ ในคนที่เฝ้าคอยความรักมั่นคงของพระองค์ ผู้เขียนเล่าว่า เมื่อท่านอ่านข้อความที่ลูกสาวส่งมา เล่าเรื่องของหลานสาวอายุ 4 ขวบของท่าน ท่านถึงกับหัวเราะออกมาเมื่ออ่านจบ ลูกสาวของท่านเล่าว่า ตอนที่กำลังฟังนิทานเกี่ยวกับผักต่างๆอยู่ในรถ หลานสาวของท่านก็ร้องเพลงตามนิทานไปด้วย แล้วจู่ๆ เธอก็หยุดร้องเพลง และหันมาพูดกับลูกสาวของผู้เขียนว่า เธอคิดว่าพระเจ้ากำลังตรัสในใจกับเธออยู่ ลูกสาวของท่านก็เลยถามหลานสาวว่า พระองค์ทรงพูดอะไรกับเธอ หลานสาวตอบว่า พระองค์ตรัสว่าทรงชอบเพลงที่เธอร้องจบไปมาก ตอนที่หลานสาวของท่านอายุ 3 ขวบ วันหนึ่ง ท่านนั่งมองเธอเล่นอยู่ที่ระเบียงบ้านผ่านหน้าต่าง อยู่ดีๆ เธอก็ทำของเล่นตกและยืนนิ่งไปราวกับรูปปั้น ตอนที่ผู้เขียนสังเกตเห็นว่าปากของเธอกำลังพึมพำอะไรบางอย่าง ลูกสาวของท่านก็บอกกับท่านว่า หลานสาวคงกำลังอธิษฐานอยู่ ลูกสาวของท่านเล่าให้ฟังว่า พักหลังนี้เห็นหลานสาวยืนอยู่ที่หลังบ้าน มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วบอกกับพระเจ้าว่า เธอรักพระองค์มากๆ หลานสาวของท่านไม่ได้หวังอะไรจากพระองค์ หรือต้องการทูลขออะไร เธอเพียงแค่ตอบสนองต่อพระองค์ เพราะเธอเข้าใจว่าพระเยซูทรงเป็นใคร และทรงมีความหมายเพียงใดกับเธอ และนั่นเป็นสิ่งที่เตือนใจท่าน ให้ระลึกถึงบางอย่างที่ท่านมักจะลืมทำบ่อยๆ พระวจนะหลายตอนให้เราถวายพระเกียรติ นมัสการและสรรเสริญพระเจ้า ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์ต้องการสิ่งเหล่านั้น แต่เพราะพระองค์ทรงสมควร และเพราะว่าท่านเองต้องการสิ่งเหล่านั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองต่อพระพรของพระองค์ หรือการทำตามการทรงนำของพระองค์ แม้ในเวลายากลำบาก การสรรเสริญพระเจ้าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลื่นไหลไปตามทางของมันได้ การสรรเสริญเปลี่ยนทัศนคติและความสนใจ ตลอดจนใจจดจ่อของท่าน และทำให้ท่านเต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี การสรรเสริญเสริมสร้างความเชื่อของท่าน และช่วยให้ท่านเติบโตติดสนิทกับพระองค์ และที่สำคัญที่สุดคือ สิ่งเหล่านั้นนำความยินดีให้แก่พระเจ้า จะมีเหตุผลอะไรไปมากกว่านี้อีก ที่ท่านต้องการเพื่อสรรเสริญพระเจ้าทุกๆวัน ตอนเราจะทูลขออะไรจากพระเยซูในวันนี้ ให้เราใช้เวลาบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์มากแค่ไหน และให้เรานึกถึงพระพักตร์ของพระองค์ที่ทรงยิ้มกับเราเมื่อทรงได้ยินสิ่งที่เราพูด
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่